I feel good because it's so difficult to.
Don't cry, don't cry.
No, no, no.
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นะคะ เป็นวันที่ไอจะเดินทางไปประเทศฝรั่งเศสนะคะไอบินตรงไป ปารีสเลยนะคะ ใช้ระยะเวลา สิบเอ็ด ชั่วโมงกว่าๆเนาะเพื่อจะถึงโน่นก็ไอคิดว่าถ้าเป็นเมืองไทยมันนี่เป็นวันที่สี่เด้อไอเดินทาง เที่ยงคืนเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่สองทุ่มแล้วเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งไอก็จะออกจากโรงแรมเพื่อที่จะเดินทางไปสุวรรณภูมิเนาะเพราะว่าไอบ่รู้ว่าข้างหน้าไอสิเจออุปสรรคอย่างในการที่เราเดินทางไปช่วงเอ่อ โควิดนี่เราบ่สามารถเดาเหตุการณ์ได้เลยว่าเราจะเจออะไรไอก็เลยคิดว่าไอจะเดินทางไปก่อนเวลาสักสองสามชั่วโมงเพราะว่าเคาน์เตอร์ก็จะปิดประมาณห้าทุ่มเนาะประมาณนั้นนะจ๊ะเดี๋ยวไอจะไปหาอะไรกินที่โน่นแล้วก็เอ่อไปดาวน์โหลด วิดีโอตอนนี้ไอก็แพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นการเป็นครั้งแรกที่ไอเดินทางตรงโดยปกติไอจะไปเปลี่ยนเอ่อ เปลี่ยนเครื่องอยู่ดูไบไปเปลี่ยนเครื่องอยู่อัมสเตอร์ดัมไปเปลี่ยนเครื่องอยู่เยอรมันแต่ครั้งนี้ไอบินตรงนะคะเพราะว่าไอเป็นสายการบินไทยแอร์เวย์เป็นครั้งแรกด้วยที่ไอบินสายการบินไทยแอร์เวย์นะคะทุกคนจะจะประทับใจหรือเปล่าเดี๋ยวไอสิถ่ายบรรยากาศบนเครื่องให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะสายการบินไทยแอร์เวย์นี่สามารถให้เราโหลดกระเป๋าได้สามสิบกิโลนะคะอันนี้ไอก็จะเอาขึ้นเครื่อง อันนี้ก็จะสะพายหลังอันนี้เป็นเอกสารนะคะทุกคนเดี๋ยวไอรออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงไอก็จะเดินทางออกไปนะคะ เดี๋ยวไอจะไปเช็คเอาท์นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ มันก็จะมีราคาเจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพันบาทนะคะ แล้วแต่ห้อง คนเยอะมากนะคะวันนี้ต่อคิวยาวเลยค่ะเอกสารได้ผ่านฉลุยนะคะ พร้อมที่จะเดินทางแล้วไปที่ สี่เก้า สี่เก้าไปทางนี้นะคะ ไปกันเลย บ๊ายบายไทยแลนด์นะคะ อีกหนึ่งปีเจอกันเนาะ ไปค่ะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ แล้วจะไปซื้อน้ำจ้ะ ไปซื้อน้ำเนาะ แล้วก็จะนั่งเล่นสักพักแล้วค่อยเข้าไปที่ เอ่อ boarding เพราะว่าเพิ่นยังบ่เอิ้นดอกจ้ะ ไปค่ะ นี่บางคนมาถามไอว่า เดินทางคนเดียวไม่กลัวเหรอ ไอเดินทางคนเดียวมาตลอดจ้ะ ตั้งแต่ไอรู้จักกับป๊าแรกๆเลย ตอนที่อยู่เกาหลีป๊าให้ไอไปคนเดียว แล้วตำรวจก็เรียกไอเข้าตมด้วยนะ ตอนที่ไอไปคนเดียวนะ เออ นั่นแหละมันก็เลยเป็นการเคยชินที่แบบว่า มัน เฮาบ่ฮู้ดอกว่า ข้างหน้านะเฮาสิเจอหยัง แต่ว่าสิ่งที่เราทำคือเราต้องไปกับประมาณนี้เนาะ ไปค่ะ สั่งลาลูกก่อน บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
อีกหนึ่งปีเจอกันนะ แม่รักหนูนะลูกนะ ดูแลทรัพย์สินที่บ้านเราด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ
ดูแลกิจการ
มากินแซนด์วิช น้ำ ขวดละห้าสิบห้าบาท อันนี้ก็เป็น แซนด์วิช หิวข้าว กินข้าวกันเถอะ เพราะว่าขึ้นเครื่องไปตอนนี้นะก็สิบ่มีอาหารเสิร์ฟ เนาะ เป็นแซนด์วิชเอ่อ แฮมกับชีส อืม เจ็บแข้ว ซื้อยามากิน นั่งกับพื้นเลยหิว ถ้าเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นเห็นหน้าเพิ่นเห็นหน้าอ้ายเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเด้อ โอเคนะคะทุกคน เจอกันที่ฝรั่งเศสเนาะ บินยาวกันไปเลย ตอนนี้ก็ รอขึ้นเครื่องนะคะ เป็นเวลา ห้าทุ่มสี่สิบเนาะ รอเรียก คนเยอะมาก เต็มลำ ตอนนี้ไอก็ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ รู้สึกว่าเครื่องจะเต็มคนเยอะมาก
No, you don't need to open it, right?
Yeah, yeah, no problem.
Okay, thank you.
ตอนนี้ก็เหลือ อีก หนึ่งชั่วโมงก็ถึงปารีสแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่ สามสิบนาทีไอก็จะลง สนามบินปารีสแล้วนะคะ รอดูว่าป๊าจะดีใจขนาดไหนเนาะที่เจอหน้าไอหลังจากที่ไม่ได้เจอกันเจ็ดเดือนนะคะ ทุกคนจะโอเคค่ะ ไปกันเลย ไอก็ถึงสนามบิน เอ่อฝรั่งเศสแล้วนะคะ สนามบินนี่จะแม่มันซับซ้อนพี่น้องจ๋า ถ้าต้อง take เอ่อ รถไฟฟ้าเพื่อที่จะไป gate K นะคะ เพื่อที่ไปเอากระเป๋า ซับซ้อนขนาดเลย อายละงง ตอนนี้ไอก็รอกระเป๋านะคะ คนหลายแฮง นี่ค่ะ กระเป๋ายังไม่ออกมาเลย สเดฟพ่อใหญ่ เอากระเป๋าออกมาแล้วเนาะป๊าอยู่ไหนอะ Where is my ป๊า ใส่ อยู่ไหนเนาะ ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ได้เจอกันเจ็ดปีนะคะ โอ๊ยเจ็ดเดือน อยู่ใส่เนาะพ่อใหญ่ไอ โอเห็น เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะโทรหาแกก่อนนะคะ ไอโทรหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกว่า ไอเดินทางสิบสองชั่วโมงนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดชั่วโมงสี่สิบห้านาที เนาะ เดี๋ยวดูสีหน้าพ่อใหญ่ว่าแกจะดีใจขนาดไหนที่บ่ได้พ้ออายนานเนาะ ไปค่ะ นี่ไหนวะ ไปค่ะ ได้เห็นพ่อใหญ่แล้ว ใส่ อ้าวเพิ่นก็บ่เขียนป้ายไฟให้อาย
So,
How are you? How are you? Hi.
oh my God.
My friend, are you missing me?
Of course.
Are you missing me?
Yes, I am missing you.
How you feeling?
Oh, I feel, I feel good because it's so difficult to.
Don't cry, don't cry.
No, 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 I don't cry, but uh, now we have to go there to buy you some food. And then we rush to the, the little, the minibus
Okay.
waiting for us.
โอ้สวัสดีครับพี่น้องจ๋าสิ
สวัสดีครับพี่น้องจ๋า I am very happy to see my wife again. I was missing her so much.
ปะ
Okay. You have some sandwich, you have some food. You see,
We go today?
look, rice, rice and salmon.
No, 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 no. You are happy to see me again?
Of course I am happy. Too long, too long, too long, too long, my God.
ก็การแสดงความรักไม่จำเป็นต้องออกทางสาธารณะก็ได้เนาะไม่ใช่ว่าไอไม่รักแกนะไอรักแกนะคะ แต่ว่าไอเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรเนาะเดี๋ยวจะกลับโรงแรมแล้วก็จะมือเฮือเลยไอก็อิดโรยมากเลยเนาะสิบสองชั่วโมง ผมก็หนอกก็เหนียวสิบสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็เป็นสายการบินที่แบบว่าเอ่อคนเต็มอะคนหลายแฮงนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะมิสเตอร์ชองปีแอร์ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบายป่ะบ๊ายบาย
Bye bye.
จุ๊บจุ๊บ
พี่น้องจ๋า จุ๊บจุ๊บ
<laughs>